วันนี้เราก็จะมาทำน้ำซุปกันนะคะ น้ำซุปก็จะมีน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร แล้วก็ผงดาชิ 1 ช้อนชา แล้วก็สาหร่ายคอมบุ 2 แผ่น ผงดาชิก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอน้ำเดือดประมาณนี้เราก็จะใส่ผงดาชิลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่สาหร่ายลงไป ไม่ต้องคนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ส่วนเครื่องที่เราจะใส่ก็คือจะมีผัก แล้วก็กุ้ง แล้วก็เนื้อ ส่วนใครไม่ทานเนื้อก็ใส่หมูได้นะคะ ก็เครื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ 15 นาทีผ่านไปก็จะมาเอาสาหร่ายออกเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เอาต้มลงไป เพราะว่ามันจะเหนียวอะค่ะ น้ำซุปมันจะเหนียว ต่อไปเราก็จะต้มน้ำร้อนอีกทีนึง แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ พอผักเริ่มนิ่มก็จะใส่เนื้อ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ พอใส่ไข่ กุ้ง แล้วก็เนื้อลงไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตา ส่วนน้ำจิ้มก็จะกินได้สองแบบนะคะ จะกินน้ำจิ้ม MK ก็ได้ ซื้อเอาง่ายๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของญี่ปุ่นพอนสึ ก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ชอบค่ะ